เจ็บหัวเฮานี่ไปคือมือเลยเจ็บหัวเฮา
โอ้ ไปนี่ต้องไปแบบนี้แม่นบ่
โดย
เอากินน้ำก่อนล่ะ กินแล้วบ่น้ำ กินรถเปิดเลย
<laughs> จักกิโล5กิโลเนาะ
อันนี้ 5 กิโล
โดย
เนาะอันนี้5
ไปใช้หันเพิ่นบ่
พี่น้องกินข้าวคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ไหวเนาะตอนเช้า
โดย <laughs>
<laughs> สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
นะ
FC ที่ฮักแพงกันเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเนาะพบเจอกันยังอยู่
โดย
เมืองเซโปนอยู่พี่น้องเนาะยังอยู่นี่แหละตลาดหรือว่าหม่องที่พักที่เซาออกมากับบบุญคือเก่ามื้อนี้ก็
โดย
ไปห้างเก่าบ่เฮา
ไปหันกลับไป
อ๋อ
เอ้า ยังบ่เสียงนี่ ยังนี่
ข้างนอก
น้องคนนั่งยังนี่
อ้าวช่างว่าแท้นี่น้องมาไปอีกนี่
นี่รอรถบ่ได้ใดนี่เนาะ
โอ
ท่ารถบ่
้
เออโดย
สบายดีล่ะ
สบายดี
สวัสดี
สบายดี
เออ
อัน ขออนุญาตเด้ออัน แข้งกุดซั่นบ่
บ่ เป็นเลยแต่น้อย
เป็นมาแต่น้อย
โดย
เป็นรอยแต่น้อย
เป็นรอยมาแต่น้อยซั่นบ่ แต่เจ้ามาแต่ไสอันนี้น่ะล่ะ
มาแต่บ้านพุ่น
มาแต่บ้านบ่ได้แม่นมาแต่ตลาดบ่
โดย บ่ เออเขาออกแล้ว
ออก
ออกจากตลาดแล้ว
มาแต่ตลาดแล้ว
โดย
โอ้นี่บ่ในอยู่ในกิน
ซื้อเครื่องมาซื้อ
หึ
ซื้อเลย
ซื้อในอยู่ในกิน
โดย
โอ้
ตั้งใจมาซื้อแนวอยู่ในกินนี่บ่
เออโดย
เออ
โดยเอา
เอามาขอเขาได้เงิน2,000 2,000จะซื้อกินเห็น
ได้เงิน
ซื้อกินเออโดย
ขอเงิน มื้อละ2-3 พันซื้อกิน
โดย
โอ้ได้หยังแหน่พวกล่ะ มีหยังแหน่ซื้อกินได้หั่นนะ
นี่ มีน้ำหวาน
น้ำหวาน
ข้าวเออ
ข้าวโอ้อันนี้ห่อหยังซะนี่
โดย
ขนมมุกบ่นี่น่ะ
ขนมเออนี่
โอ้อันนี้ก็เจ้าก็ซื้อเอาเบิดเลยบ่ล่ะ
โดยซื้อมาหมดเลย
ซื้อกินเบิดเลย
โดย
อยู่บ้านหยังเนาะ
อยู่บ้าน
อยู่บ้านดง
บ้านดง
โดย บ้านดง
บ้านดงลงไปนี่บ่
เออแม่นละเออ
โอ้ โดยอยู่ขวามือเด้เนาะ
โดย
ลืมไปได้พี่น้องเจ้าชื่อหยังล่ะ
ชื่อ อาคัง
อาคัง
โดย
อาคังเพราะว่าคนอยู่แถวเหนือนี่สุรานี่ถ้าผู้ชายนี่เป็นห้องอาเนาะ
เออโดย
อาแต่ถ้าผู้ชายแถวบ้านนะเพิ่นห้องบ่าว
โดย
ลาวนะอาคัง
เออ
อาคังพี่น้องเอ้ยอายุจักปีแล้วล่ะ
โดย
บ่ฮู้เลยฮะ
ฮะ
บ่ฮู้เลย
บ่ฮู้
เออบ่ฮู้อยู่
โอ้ โดยเจ้ามาผู้เดียวบ่นี่นะ
โดยเอามาผู้เดียว
มาผู้เดียวมานี่ได้อีนี่น่ะ เช่ารถเขาเจ้ามาบ่
เออโดยโดย
นั่งรถมา
เออโดย
เท่าไรค่าเพิ่นเอามาจากบ้านมาเซโปน
100,000
อ๋อ
อ๋อ
ไกลปานนั้นบ่ล่ะนี่บ้านดงนี่
ไกลเออโดย
ไกลอยู่เด้บ่บุญเด้เขาว่าเข้าไปข้างในอีก
บ้าน
เออแม่นแหละเออ
แม่นบ่ล่ะ
บ้านดงทางใดบ่เชียง
ลงไปนี่มันสิอยู่ขวามือดอก เพิ่นฮ้องคล้ายๆบ้านดง
อืม
พวกมึงกับพวกทางนี้เห็นทางนี้เขาอยู่
ตรงข้ามกันซั่นบ่
เออแม่นแหละแม่นแหละ
ตรงข้ามกันได้บ่บุญเด้ โอ
เข้าไปในบ้านนี่เลิกบ่
้ เลิกบ่ล่ะ
เออลึกลึกเลยเออ
ทางดีบ่
เออทางนี้แหละเออ
แต่ว่าทางนี่สิเป็นคล้ายๆทางยางแม่นบ่
เออแม่นแหละแม่นแหละเออ ทางแบบ แบบนี้แหละทาง แมละโกเห็น
โดย
ทางเขาเอิ้นว่าทางแมละโกล่ะ
อ๋อ
ครอบครัวมันมีจักคนเนาะ
ยังพ่อแม่เฮา
พ่อแม่เจ้าอ้ายน้อง
อยู่นำกันจักคนล่ะครอบครัวเจ้า
อยู่ช่องพ่อแม่เฮา
สองพ่อแม่เอ้าพ่อบ่ได้อยู่นำบ่
โดย อายเฮาพ่อเฮาก็อยู่ นำเฮานี่พ่อแม่เฮา
พ่อน่ะอยู่นำเจ้า
เออโดย มันนี่เขาเลี้ยงแม่เห็นแม่เฒ่าแล้วแม่เฮา
เลี้ยงแม่อีก
โดย
อ๋อบ่บุญ เจ้าน่ะเลี้ยงแม่แม่น่ะเฒ่าแล้ว
โดยเออพ่อก็เฒ่าแล้วพ่อเฮา
พ่อก็เฒ่าถือว่าสูงอายุเอาง่ายๆซะเนาะ
เออแม่นแล้ว อายเฮาหมดมันไปเอาเมียแล้วอายเฮา เออ บ่มีเงินแต่ง มันสู้เขาเห็นเออโดย้
โอ เมียอันอ้ายเนี่ยไปเอาเมีย
เออโดยโดย
โอ้ย
<laughs>
บ่ได้อยู่นำกันเดี๋ยวนี้เนาะกับอ้าย
เออ จ้าจ้า
อยู่นำกันสามคนบ่
เออโดยโดย
พ่อแม่กับเจ้า
เออแม่
บ่ได้มีน้องอีกบ่
มีอยู่น้องเขายังผู้เดียว
แน่อยู่นำกันจักคนซะแน่ ครอบครัวเจ้า
3-4 คนนั่นแหละ
ยังมีน้องจักคนเอ้า
ยังมีน้อง ยังผู้เดียว
น้องผู้เดียวผู้หญิงผู้ชายล่ะ
เออ ผู้หญิง
น้องสาว
เออ
ใหญ่เติบอยู่บ่
บ่ได้ใหญ่นะยังมันน้อย
จักปีประมาณจักปีน้องเจ้า
ค่อยบ่ฮู้เด้น้องเฮา
ส่ำนี้บ่สูง
เออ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 แม่นละเท่านั้นแหละเออโดย
นี่เนาะเพิ่นเรียนอยู่บ่
เรียนอยู่
โอ้ผู้พี่น้องเอ้ยอันนี้ต้องฮ้องแบบซี้แม่นบ่ล่ะ
เออโดยโดย
อ๋ออันนี้เป็นเปี้ยอันน่ะเป็นมาแต่เกิดเนาะ
เออโดย
โอ้อันนี้เฮ็ดเองบ่อันนี้หาละอัน
อืม
เออโดย
ฮ้องนี่น่ะ
หาเฮ็ดเอง
เจ้าเฮ็ดเอง
เตะ
เฮ็ดเองเลย
อืม
แล้วเฮ็ดฮ้องแบบซี้เนาะ
เออโดย
โอ้
เฮาก็เคยอยู่ไปอยู่สวรรค์ อยู่สวรรค์
น้องหล้าเคยลงไปอยู่ใช่บ่เอ้าเดี๋ยวบ่เสียงสิถาม
โดยโดยโดย
แถวซิโนปิ้งไก่ซิโนเคยไปบ่
เคยไปอยู่
หลักๆเลยอยู่แถวใดล่ะ
เออแม่นแหละ
ในตลาดบ่
เออ
อ๋อ
ไปมาเลยทางนั้น <laughs> เอาไปก็ย้อน หาอดนี่เห็นอดนี่ไป
ไปก็ย้อนอด
เออ
ย้อนว่าเอาง่ายๆซะความจนเนาะความหิวถูกบังคับ
เออเด้อ เออแม่น
เลือกบ่ได้พี่น้อย
เออ
เราก็ย่างนี่แหละย่างเฮ็ดเวียกโอ้
เลี้ยงแม่อีก
เลี้ยงแม่
แม่เฒ่า
แม่ก็เฒ่าพ่อก็เฒ่าสองคน
เออเด้อ
โอ้ยพี่น้องเนาะ
เท่ากับครอบครัวนี่ เจ้ามีอ้ายน้องนี่มีสามเนาะ
เออแม่น
มีอ้ายผู้หนึ่งแล้วมีน้องและเจ้า
เออ เออ
สามคน พี่น้องเอ้ย ตอนนี้พ่อกับแม่อยู่บ้าน
เออแม่นแหละ
เจ้าน่ะมาแต่เช้าพุ่นบ่นี่
เออด้วยเอามาเช้าพุ่นแหละ
มาแต่เช้า
ได้เงินจักพันมื้อนี่
หมดซื้อของนี่เมื่อ
เบิดทั้งวันนี่เบิดเท่าใดจะซื้อนี่
50พุ่นแหละ
50
เออ
แสดงว่ามื้อนี้ได้เงินแต่50,000บ่
เออเลย
แล้วก็ซื้อเครื่องมาเลย
เออ
บัดสิจ้างรถเมื่อเด้บัดนี้
หานอนแหละมื้อนี้
ฮะ
หานอน
หานอนแหละเออ
หานอนนำมื้อนี้บ่
เออเด้อ
เอามื้อนี้สิบ่มื้อเอาเลย้
โอ
แม่ก็พ่อได้สิจั่งใดซะน้องล่ะ เพิ่นสิกินข้าวจั่งใดซะนี่
ก็เฮา บ่มีเงินเมื่อ
บ่มีค่ารถเมือ
เลย
ถ้าได้เงินค่ารถเมือนี่สิเมือบ่
เออจะเมื่อแหละ
โอ้ โดยแม่นหยังใส่ในกระเป๋าข้างหลังเจ้าน่ะ คืออองคักแท้
โอ้
ฮะ
โอ้
โอ
เออ
โอ้ขอทานโอ้
เออเด้อ
โอจับมันบ่
โอ้ใช่
เออแม่นละเออ
อ๋อแต่ว่าต้องเฮาต้องใส่กระเป๋าสิเนาะ
บ่นี่ได้
ฮะ
เงินนะไอ้เออ
ใส่
นี่ได้เงิน นี่
อะไรนี่น่ะ
บ่ฮู้เด้
<laughs> เอานับเบิ่งอยู่บ่ฮู้นี่ได้
บ่ เฮาบ่เป็นนับเงิน
บ่เป็นนำเงินอีก
<laughs> ฮะ
เออเด้อ
บ่เป็นนับเงิน
เออ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
บ่ เฮาบ่ฮู้เด้เงินนี่ล่ะ
เจ้าบ่ได้เรียนบ่
เออโดยเฮาบ่ได้เรียนแหละ
โอ้บ่ได้เข้าโรงเรียนพี่น้องเอ้ย
เออเด้อ
ใบหยังนี่
ไปนี่
ตัวนี้ใบหยังล่ะ
2,000
ใบซองอันนี้ใบแดงนี่
เออ นี่บ่ฮู้นี่
เอ้า
บ่ฮู้ดิโลบ่
เออเออเด้อ
ว้าบ่ฮู้เลยบ่
บ่ฮู้เงิน
เอ้า
เออ
พี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าฮู้ว่าเพิ่นให้เท่าใดแล้วเอาเนาะ
เออเด้อ
ให้เท่าไรเก้า
ก็ที่จื้อนี่พี่น้องเอ้ยบ่าวบุญคิดว่าเพิ่นขอทานมันจื้อได้แต่ใบ2,000ว่าคนส่วนหลายคนเขาให้ก็จะให้ประมาณนี้เนาะ เออนี่ได้ซะใบหยัง
ใบ10
อันนี้นะฮู้อยู่ตัวนี้
เออ
เออเด้อ
เนาะ
อันนี้เด้ใบหยัง
อันนี้ใบ2,000
นี่เด้
อันนี้ใบ1,000
อ๋อฮู้แต่ใบน้อยใบ
อันนี้แต่ว่า
เออเด้อ
ใบใหญ่นี่บ่ฮู้
เออ
ใหญ่บ่ฮู้เนาะ
เออ
เออเอาเก็บไว้เก็บไว้ดี
เอาเก็บไว้ก่อนล่ะเก็บไว้ก่อน
ทั้งเบิดทั้งมวลเท่าใด35,000
เออ
35,000 หมูแมงวันก็ตึกเนาะ อันกับข้าวแล้วกัน
กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้กินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
กินแล้วเนาะ เอ
เจ้าน่ะเคยลงไปซิโนเนาะแต่ว่าอันนี้อยู่
อ
เออ
แถวแถวปิ้งไก่เนี่ยไปอยู่แม่นบ่
เออไปอยู่เออ
เออ โดยโดยโดย อ๋อปิ้งไก่ซิโนนี่คุ้นเคยดีเนาะ
เออโดย
วันนี้จะลงไปพุ่นมื้อใดน้องล่ะ
ยัง2-3 มื้อแล้วลงไปเออบ่ไปเข้าอยู่บ้านนั่นแหละ
2-3 มื้อ ข้าว บ่มีกิน โอ้ยเจ็บหัวเข่าขออนุญาตพี่น้อง เพราะว่าใช้ขาสั้นมาเอาห้องน้องเพิ่นเลย <laughs> เออเนาะว่าสิพากันมากิน
กินเฟอพี่น้องเอ้ย
เฟออยู่นี่อ้ายก็ข้าวเช้า โดย
แล้ว เออ
อันนี้ผู้ให้ชาผู้นี้นะ
วันนี้หมู่เฮา
หมู่บ่
โดย
หมู่รุ่นเดียวคราวเดียวกันนี่บ่
เออโดย
มานำกันบ่นี่ก็ โอ้ โดยโดย เพิ่นมาฆ่าเจ้าบ่นี่หรือว่า
เออโดยโดย
มาฆ่า มานำกันพี่น้องเอ้ย เอาเวลาเจ้าไปที่เจ้าไปด้วยได้บ่
ใส่ข้านเอา
พาเอา อันขออนุญาตอันบ่เชียงขอเบิ่งได้บ่
เออได้
ไปแบบไหนเนาะ
ย่างเบิ่งพอคร่าวๆนะพี่น้องเอ้ยเอาไปทางนั้นก็ได้
เออ ไปแบบนี้เนาะ
เจ็บของเฮานี่ไปคือมือเลยเจ็บของเฮา
โอ้ ไปนี่ต้องไปแบบนี้แม่นบ่
โดยโดย
อ๋อ อันเกิบนี่เอาไว้ อันนี้เนาะประคบมือ
เออโดย
เออ โดยโดยโดย
อ๋อเนี่ยให้
เพิ่นมาให้เนี่ยโอ้ยขอบใจหลายๆเด้อ
แม่
โดยโอ้ยพี่น้องเอ้ยใจบุญพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย ไปเพิ่นให้ใบหยังเมื่อกี้นี่
จักอยู่บ่ใบหยังล่ะ
โอ้
โอ้ย
บ่ฮู้อีก
โดยโดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
อยู่บ้านดง
มาแต่บ้านดงเนาะ
<laughs>
บ้านดงเนาะ รถเข็นนี่นั่งได้อยู่บ่น้องล่ะ
นั่งได้อยู่
รถเข็นอยู่นี่เนาะ
เลย <laughs>
แต่ว่ามีอยู่บ่รถเข็นเจ้า
ยัง
รถเข็นบ่มี
ยังบ่ได้มี รถเข็นหมด มันเพแล้ว
อ๋อรถเข็นมันมีอยู่
เออ
แม่นออกมาเป็นรอย
แต่ก่อนนั่นเพ โอ
เลย้หาบากน้ำคือมือเลยบากน้ำ
แม่นบ่
เออ
แต่พออุ้มไปอาบน้ำ
แม่น โดย
หมู
เป็นหมู่พ่อ
หมู่
มานำกัน
บัดนี้สิเมือน่ะบ่มีเงินค่ารถเมือเนาะ
เจ้าน่ะกินข้าวกินหยังมาแล้วเนาะ
อ่าของกินเพิ่นก็ซื้อมาฝากแม่ได้เนาะแม่นบ่
แม่น
เออ
อันนั้นชื่อหยังนะ
ซื้ออาคัง
ชื่ออาคังเนาะ
ทาง
อาคังอาคังพี่น้อง
มีอยู่ บ่ได้ให้แผ่นให้ บ่มีดินบ่มีให้ดอก
มีดินมีให้เนาะเพราะว่าบ่มีให้หน้าตะกร้าเอาประมาณนี้แหละ
<laughs>
เออเลย
พลัง
กับอายุก็หลายแล้วเนาะคือว่านะ
โดย
แนวใด
อายุจักปีก็บ่รู้เนาะ
แต่ว่าเรานี่ตามบ่เสียงเบิ่งนี่ก็สิประมาณ17 18เนาะ
โดยประมาณ
ประมาณนี้ประมาณนี้แหละ
โดย
ว่าคุ้นเคยกันดีอยู่น้องเพิ่นไปลงแถวสวรรค์นักแปดนักหยังที่ก็ไปแม่นบ่น้อง
โดย
อ๋อแสดงว่าฮู้เบิดเลยเด้นี่เนาะว่าบุญ
เนาะรู้เบิดแล้วเพิ่นไปเนาะ
โอ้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  กินข้าวกินหยังแล้วเนาะล่ะเนาะ อ๋อเลยเอ้าในได้สานี่พี่น้องก็บ่เสียงก็ขึ้นมารอบนี้ก็ เพราะว่าเครื่องของก็บ่ได้มีหยังเลยพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าแจกจ่ายเป็นช่วยเหลือเบื้องต้นไป เนาะช่วยเหลือเบื้องต้นไป
โดย
เอาอยู่บ่ข้าวล่ะ
เอาอยู่
ข้าวเนาะ มีเหลือแต่ข้าวพี่น้องเอ้ยบ่เสียงมีข้าวอยู่
อ๋อ
เนาะเดี๋ยวถ้าก่อนเด้อเดี๋ยวบ่เสียงเอาข้าวมาให้ก่อนเพราะว่าหอพักหนึ่งแป๊บนึงเด้อ
โดย โดย
โอเคพี่น้องเดี๋ยวไปบ่เสียงขออนุญาตไปเอาข้าวก่อน
โดยโดย
นะเอาเลย ข้าวเหนียวเด้อล่ะเด้อ ข้าวมาแต่ไทยพุ่นเด้พี่น้องเอ้ย
อืม
เพราะว่าข้าวเป็นเกรดดีเลยเพิ่นคัดมาแล้วเนาะ
โดย
เอาเป็นถุงเอากินน้ำก่อนล่ะ กินแล้วบ่น้ำ
อ่า
กินรถเปิดไปเลย โอ้
<laughs> จักกิโล5กิโลพู้นเนาะ
อันนี้ 5 กิโล
โดย
เนาะอันนี้5หรือ6นี่แหละ นี่บ่เพิ่นห้อง
6บ่
6 กิโลได้เนาะบ่บุญ
อืม
มันเคียงข้าง โอ้ บัดนี้เนาะ อันน่ะ บัดนี้หมู่สิมารับสิบ่จะเว้านะบัดนี้นะ
เออเลยเลยแต่ว่า
เมื่อรถหยัง
รถนี่
รถจักรซะบ่
เลย
อืม
จัง
จักหมู่นี่บ่หมู่มารับ
รถจักรหมู่จ้างบ่
นะ
เท่าไหร่
50
50,000 อ๋อ50,000ก็บ่ก็ธรรมดาเนาะ
เลยไกลเด้บ้านเพิ่นเนาะเบิ่งเนาะ
เพราะว่าไกล ประมาณจักกิโลจากนี่ไปบ้านเจ้า
โอ้แม่
โอ้ <laughs> เอาบ่เป็นหยังเนาะก็ถือว่าไกลนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
โดย
เพราะว่ามันบวกมากับช่วงมันเรื่องกับฝนตกอีกเนาะมันยากอีก อันนี้ก็ นี่แหละเอาเมื่อฝากพ่อกับแม่เนาะ ตอนที่แรกว่าสิอันนั้นสินอนค้างคืนอยู่นี้ เอากับข้าวเมื่อให้แม่เจ้าก่อนเด้อ แจ้งอันน่ะส่งค่ารถให้ เนาะโอเคบ่ล่ะ
เออ
พ่อกับแม่อยู่เฮือน ฝากข้าวอยู่เด้พี่น้องเอ้ย
โดย
น้องอีกเนาะน้องสาว
โดยโดย
โอ้ เบิ่งก่อนพี่น้องถ้าเชียงเข้าไป ถามน้องเพิ่นเนาะ มื้อนี้บ่ได้ไปไสต่อแม่นบ่
เออโดย
เจ้าสิเข้ามื้อบ้านแล้วก็มื้ออยู่กับพ่อกับแม่เด้อเนาะ
เออโดยโดย
อ่ะโอเคพี่น้อง เดี๋ยวภาพผลรู้สึกว่า
แม่น
ครึ้มๆเนาะเพราะว่า
<laughs>
พยากรณ์เพิ่นก็บอกว่าเสาร์อาทิตย์นี่อาจจะมีฟ้าฝนคะนองได้พี่น้อง
โดย
ทีมงานเฮามื้อนี้ก็เบิ่งนำกันเนาะอาจจะได้เดินทางกลับพี่น้อง เพราะว่าเครื่องของจับแจกจ่ายแจกพวกนั้นแล้วก็จะเดินทางกลับก่อน เพราะอาจจะขึ้นไปทางเมืองนอง เมืองนองพุ่นแหละเนาะ เอออ่ะ สิกลับเลยซั่นบ่ล่ะ
เออโดยกลับเลยแหละ
กลับเลยเนาะ
อืม
อันนี้นะหมู่เจ้านี่เนาะมานำกันเนาะโดยไปสัตว์พี่น้องเอ้ยอ่ะ
โดย
ส่งค่ารถน้องเพิ่นก่อน บ่มีแต่ว่าก็จำเป็นเลยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังได๋ซะเฮาเลือกบ่ได้เนาะ
โดย แม่นแล้ว
โดย
ช่วยกันพี่น้องเอ้ย
อันน่ะค่ารถ50,000เนาะ อันนี้เจ้าให้ค่ารถเพิ่นเด้อ
เออโดย
เอาล่ะนับเอาก่อน ใบยังฮู้อยู่บ่นี่
ไป50
แน่มันใบใหญ่มันฮู้เด้อบัดนี้ว่าบุญ
<laughs>
ได้ <laughs> ไปได้ก็ฮู้อยู่
โอ้ โดยอันนี้ใบ50อันนี้เนาะ
โดย
แต่ใบแดงที่บ่ฮู้พี่น้องเอ้ยอ่ะอันนี้เอาให้เจ้าเด้อ
เออขอบใจเด้อ
ซื้ออันน่ะในอยู่ในกินนั่นแหละ
เด้อเด้อเด้อ
ต่างๆเจ้าเนี่ยในส่วนตัวในครอบครัวเด้อล่ะเด้อ อันนี้คือของเฮาเนาะอันนี้คือใกล้สิขาดได้อันนี้กันเนาะ อ่ะสู้ๆเด้อล่ะเด้อ
ใช้ด้วยอิหยังเฮ็ดเนาะยางรถบ่
มันคือหยังนี่ฮะ
เด้อโดยยางรถแหละ
ยางรถไถบ่
เออแม่นแหละ
แม่นบ่ล่ะ บ่แม่นเกือบโบกบ่
<laughs>
เนาะว่าบุญ
ก็บกเออก็บก
นั่นบ่เกือบอันนั้นอีบุตเนาะ
เออ
เกิดบูทมาตัด
อีบุตปัดแหละเอามายิบใส่
เออ
โอเคเอาล่ะนี่เด้อเข้ากับเงินนี่แหละเด้อบ่เซง
เออ เออขอบใจ
ช่วยเหลือเพิ่นเพิ่นพี่น้องเอ้ยเดินทางมานี่เนาะ
เออเออ
อายุดีไม่แห้งล่ะ
เอออยู่ดีมีแฮงเด้อ
ไปเอาขึ้นรถขึ้นรถได้บ่ขึ้นรถจักได้บ่
โดย ได้
เออได้ได้
รถจักรมาหมู่มาหับเลยเนาะพี่น้องมากิน
โดย มาพี่มาพี่
โดยอ่ะโอเคไปเดินทางลงล่ะ เสียงก็สิไปกินข้าวก่อน
โดย
ถ้าขึ้นรถเด้อรถ
ขึ้นได้บ่
โอ้รถกับพลึกแท้นี่บ่
ขึ้นได้ได เดี๋ยวเมื่อได้จะได้เข้าในบาดนี้
เบิ่งแน่บ่ กองน้ำมันน่ะ แก้วอยู่เนาะดิ มาไป
ไปขึ้นได้บ่
ເອົາເກັບໄວ້ດີໆເດີ ເງິນເຈົ້າເດີ ມັນຊິເຫ່ຍ.
ມັນເຫ່ຍໄດ້ນະ ບໍ່ມີຊິບມີຊຶບຊ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອົາ ກັບເຂົ້າ ຫ້ອຍໃສ່ນີ້ກັບເຂົ້າເຈົ້ານີ້
ແມ່ນຢູ່ລົດ
ເອົາໄວ້ລົດບໍ່ລະ?
ເພິ່ນຍັງໄປທາງໜ້າເດີ.
ເມືອເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ເອົານ້ອງໄປ ເດີນທາງປອດໄພ ຄ່ອຍເມືອຄ່ອຍມາເດີ ຄ່ອຍມາຄ່ອຍໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ຕ້ອງລີບ. ໃຊ້ເອົາເຂົ້າໄປໃຊ້ ໃຊ້ເຈົ້າຊິຂຶ້ນທາງໃດບັດນີ້ນະ? ຂຶ້ນບໍ່? ອ່ະ ໄປ.
ໂອ້ ໂອ້ ຢ້ານຫົວສັກເດ້.
ລົດ
ຄົນນີ້ຊະ
ລົດກໍມາ
ຂຶ້ນກັນບໍ່?
ຜູ້ນີ້ກໍແມ່ນບໍ່?
ເອີ ໝູ່ເຮົາໝົດແຫຼະນີ້.
ມານຳກັນສາມຄົນ.
ໂອ້ຍເນາະ
ເມືອເດີ.
ໄປເມືອ ໂຊກດີ ຄ່ອຍເມືອເດີ.
ໂອ້ເນາະ ໄປ ເດີນທາງປອດໄພ.
ໄປລະ.
ອໍ ດີເນາະ ນີ້ເດີ ໝູ່ລາວມານຳເນາະ ບໍ່ບຸນເນາະ.
ໂດຍ.
ອໍ ດີຄືກັນໄດ໋
ສູ້ຊີວິດອີ່ຫຼີເນາະ.
ມີໝູ່ຄູ່ມານຳກັນ ຖ້າບໍ່ມີໝູ່ນີ້ກໍເດີນທາງກໍຍາກອີກເນາະ. ໂດຍ. ອັນນັ້ນກໍຈ້າງເພິ່ນໄປ ບໍ່ຊຽງໃຫ້ເພິ່ນໄປ 50 ແລ້ວເຫຼືອອີກ 50 ກໍໄວ້ໃຊ້ຈ່າຍສ່ວນໂຕ ໂດຍ ກັບເຂົ້ານຳເນາະ. ກຳລັງຈະອອກມາກິນເຂົ້າ ພົບເຈີພໍດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ອງ
ມີຫຍັງກໍອາຍ
ຫຍັງລະບັດນີ້ລືມເລີຍເນາະ ຫິວເຂົ້າລືມເລີຍ ກິນວຸ້ນ ກິນວຸ້ນລົດກໍກ້ວຍມາບາດນີ້. <laughs> ໂອ້ຍ
ໄປເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຈັ່ງໃດອາດຈະໄດ້ພົບເຈີນ້ອງເພິ່ນເລື້ອຍຢູ່ດອກ ເພາະວ່ານ້ອງເພິ່ນກໍເຂົ້າເມືອບ້ານເຮົາເລື້ອຍຢູ່ເນາະ ແຖວເຊໂນ ຫຼັກ 8 ໃກ້ເຊໂນພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍ ໄປ ຈາກບັດນີ້ກໍບໍ່ຊຽງກັບທາງບ່າວບຸນຊິຂໍອະນຸຍາດໄປກິນເຂົ້າກ່ອນເດ້ພີ່ນ້ອງ. ທາງບ່າວບຸນນີ້ກໍເປັນກະເພາະພີ່ນ້ອງ ຕ້ອງກິນເຂົ້າຕົງເວລາ.
ແມ່ນ.
ເນາະ ບໍ່ຊຽງກໍຄືກັນ ເພາະວ່າຖ້າຢູ່ມານີ້ກໍສ່ຳກະເພາະຄືກັນນັ້ນແຫຼະ.
ແມ່ນ ແມ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຈັ່ງໃດກໍພີ່ນ້ອງເນາະ ເປັນອີກເຄສໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ.
ນ້ອງເພິ່ນນີ້ແຫຼະເນາະ ມາຕະຫຼາດຕະລີ
ບ້ານດົງເນາະ ບ້ານເນາະ
ຢູ່ບ້ານດົງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດກໍພີ່ນ້ອງ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນເນາະ
ໂດຍ.
ຢາກຊ່ວຍເລື່ອງໃນການຢູ່ການກິນ ຫຼືວ່າພາຫະນະຕ່າງໆ ກໍໄດ້ເດີພີ່ນ້ອງ ທາງທີມງານເຮົາ ຫຼືວ່າທາງບໍ່ຊຽງ ກໍຍິນດີເປັນສະພານບຸນໃຫ້ເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປພີ່ນ້ອງເນາະ ຢູ່ດີມີແຮງ ສຸກກາຍສະບາຍໃຈກັນ ລ່ຳລວຍຕະຫຼອດປີ ແລະ ຕະຫຼອດໄປ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ບໍ່ວ່າທຸລະກິດການງານອີ່ຫຍັງກໍແລ້ວແຕ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຂໍລາໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງ ໄດ້ມາຕໍ່ກັນໃນຄລິບໜ້າອີກເດີພີ່ນ້ອງ. ຢູ່ເມືອງເຊໂປນພີ່ນ້ອງ ຢູ່ເມືອງນອງນີ້ແຫຼະເນາະ. ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະບາຍດີເດີເນາະ.
ໂດຍ.